ฮึบอย่างนี้อืมเสร็จแล้วฮึบอุ้ยร้อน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 เออ เออเออ
วินจี้เห็นริวบ้างไหมอ่ะ
นั่นสิไม่เห็นตั้งนานแล้วนะ
โอ้หายไปไหนของเขาเนี่ย
นั่นสิจริงด้วยนี่ห้างก็จะปิดแล้วนะเนี่ย
ใช่ไม่มีคนเลยเนี่ยเหลือแต่เราเนี่ย
ริวอยู่ไหนนะเนี่ย
รีบตามหาริวกันเถอะ อุ้ยนั่นไงริว
ใช่จริงๆด้วย ริว
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ริว ริวไปเล่นกันมานั่งอะไรตรงนี้HarborLand สนุกมากเลยอะ
ริวเป็นอะไรหรือเปล่า
ริว ริวกลายเป็นซอมบี้ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วพวกเรา ระวังเลยนะ
เล็กไปไหมเนี่ย
ก็มันเป็นโซนเด็กเล็กอะมันก็ต้องเล็กอย่างนี้แหละ มาเนี่ยมาแล้วเวน
โหที่นี่ใหญ่มากเลยนะเกส
ที่เนี่ยเป็นสนามเด็กเล่นในร่มที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งในห้าของโลกเลยนะ
MEGA HarborLand Mega Bangna สนามเด็กเล่นในร่มที่ใหญ่มากๆ มีทั้งโซน Laser Battle สุดมัน JumpZ สนามแทรมโพลีนพาร์คจากประเทศอังกฤษ ลานโรลเลอร์สเก็ตในร่ม Motor City เมืองจำลองการขับขี่ของคุณหนูหนู AdventureLand ความสนุกท้าทายกับการปีนไต่เชือกผจญภัยมหาสนุก
ที่เมกาบางนานี่ใหญ่จริง
จะมาแล้ว
จริงไหมไปแล้ว มาแล้วมาแล้วไอ้ซอมบี้อย่าตามมานะนี่นี่นี่ โอ๊ยอะไรกันเนี่ย มีอะไรด้วยอ่ะ ซอมบี้ตามมาแล้ว มาแล้ว รีบไปทำอะไรเนี่ยทำไมเป็นซอมบี้เนี่ย ไปแล้วทุกคน
ทำไมที่นี่มันมีผลไม้เยอะจัง
อ๋อ ก็เขาจัดธีมเป็น Happy Farm มาสิ
พูดเลยซอมบี้มา
โอเคโอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้วเราแคปซูลเลยพวกเรา มาแล้วพวกเรา ไปเลย ซอมบี้อย่ามานะ นี่โดนัทกลัวไหม ตามมาแล้วพวกเรา ทำไงดีทำไงดี
รถ
มีกันรถ
โอ้ขับรถหนีกัน
โอ๊ยไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วค่ะไปแล้ว
โอ้ครับ
ค่ะ
ไปไหนครับ
ไปไปขี่รถนะคะ
เดี๋ยวต้องมีใบขับขี่ก่อนนะครับผม
อ๋ออ๋อโอเคค่ะได้ค่ะ ไปไปไป
คนเดียวคนนะครับ
อ๋อทีละคนโอเคค่ะ
เออได้ยังครับเนี่ย
เหมือนเดทเลยนะคะเนี่ย
หนูไปได้ยังคะ
โอเคไปได้เลยครับ
ไปแล้วไปแล้ว
อยู่นี่เอง
เดี๋ยวทำใบขับขี่ก่อนครับผม
อะไรนะ
ทำใบขับขี่ก่อนครับ
ต้องทำด้วยเหรอ
ต้องทำครับถ้าไม่ทำขับรถไม่ได้ครับ
ก็ได้
ครับ
อยู่นะ
ไปเที่ยวไป เดี๋ยวซอมบี้มาซอมบี้อะไรซอมบี้ ซอมบี้